เป็นรักร้างที่จบไม่สวยเท่าไหร่นะคะ หลังจากมีรายงานยืนยันว่าแองเจลีน่า โจลี่ค่ะได้ฟ้องหย่าแบรด พิตต์เป็นการจบความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตั้งแต่เป็นคู่รักกันมายาวนานถึง 12 ปี โดยเหตุผลที่ปรากฏในเอกสารดำเนินคดีระบุว่าเกิดจากการเข้ากันไม่ได้ และความไม่พอใจในวิธีการเลี้ยงลูกของฝ่ายชาย เป็นการตัดสินใจเพื่อความเป็นไปของครอบครัวค่ะ โดยโจลี่ได้ขอสิทธิการเลี้ยงดูแลลูกทั้ง 6 คนด้วยนะคะและขอให้ทุกฝ่ายเคารพความเป็นส่วนตัวของเธอและครอบครัวในครั้งนี้ เรื่องนี้กลายเป็นข่าวสะเทือนวงการไปทั่วโลกค่ะ มีการคาดเดาถึงสาเหตุกันไปต่างๆ นานา บางก็บอกว่าเกิดจากความต้องการที่ต่างกันนะคะ เพราะว่าโจลี่นั้นอยากจะออกจากวงการไปทำงานด้านสิทธิมนุษยชน แต่แบรด พิตต์นะคะยังคงต้องการที่จะทำงานในวงการทำหนังต่อไป ส่วนหนังสือพิมพ์หัวสีต่างพากันตีข่าวออกไปค่ะว่าอาจจะเกิดจากมือที่ 3 ก็ได้ อย่างดาราสาวนะคะมาริยงโกดิยาค่ะ ที่ร่วมงานกับแบรด พิตต์ในภาพยนตร์เรื่อง L-Line ค่ะ โจลี่นะคะตอนนี้ในวัย 41 ปีกับแบรด พิตต์วัย 52 ปี พบรักกันในกองถ่ายภาพยนตร์ Mr. and Mrs. Smith เมื่อปี 2005 ค่ะ กลายเป็นข่าวอื้อฉาวในขณะนั้นเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแบรด พิตต์เองก็ยังคงอยู่ในฐานะสามีของเจนนิเฟอร์ แอนิสตันค่ะ แต่ก็จบลงด้วยการหย่า แล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตคู่กับโจลี่แทนนะคะทว่าทั้งคู่ค่ะก็ยังใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความรักอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานเลย มีลูกบุญธรรมด้วยกัน 3 คนนะคะ แล้วก็ลูกโดยสายเลือดอีก 3 คนค่ะ ถือว่ากลายเป็นภาพคู่รักฮอลลีวูดที่มีครอบครัวใหญ่และอบอุ่นนะคะ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลย อย่างพิธีแต่งงานเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าจัดขึ้นในปี 2014 ลูกๆเนี่ยก็เป็นคนวาดลวดลายบนชุดแต่งงานของโจลี่นะคะ สวีทหวานกันทีเดียว โจลี่และแบรด พิตต์ค่ะ ได้กลับมาร่วมงานในภาพยนตร์ ด้วยกันอีกครั้งนะคะในเรื่อง By the Sea ที่เพิ่งออกฉายไปในปีที่แล้ว